สวัสดีค่ะ นี่คือข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ วันศุกร์ที่ 10 กันยายน 2564 ดิฉันขวัญฤดีใจมนค่ะ ทุกข่าวสารทุกข่าวเย็นวันนี้อัดแน่นที่ข่าวเย็นไทยรัฐเช่นเคยนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะมาเริ่มข่าวแรกของเรา วันนี้มีเหตุชิงทองที่ร้านทอง คราวนี้เกิดขึ้นที่ปากช่องค่ะ ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรนครราชสีมาบอกว่าดูจากรูปการแล้วนะคะ คนร้ายมีการวางแผนมาเป็นอย่างดี แต่เชื่อว่าจะจับตัวได้ในเร็วๆนี้ค่ะ พลตำรวจตรีพรชัย ณนนวชัย ท่านผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา ท่านเปิดเผยความคืบหน้าเหตุการณ์ที่คนร้ายบุกชิงทอง ห้างเพชรทองเยาวราช ภายในศูนย์การค้าบิ๊กซี สาขาปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้บอกว่า ขณะนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยตำรวจสืบสวนสภ.ปากช่อง เร่งติดตามคนร้ายจากเบาะแสที่ได้จากกล้องวงจรปิดค่ะ ตามที่เส้นทางที่คาดว่าคนร้ายนี้ใช้หลบหนี ซึ่งจากการสอบปากคำพนักงานในร้านทองที่เกิดเหตุ ทราบว่าร้านทองเปิดให้บริการลูกค้าเป็นวันแรก จากที่หยุดมานานที่ปิดตามมาตรการของสบค นี่นะคะก็เป็นภาพวิดีโอที่ได้จากกล้องวงจรปิดภายในร้านค่ะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ จะเห็นว่าคนร้ายนะคะสวมชุดพนักงานส่งอาหาร แล้วก็เอากระเป๋าส่งอาหารเข้ามาใส่ทองด้วย พอ คนร้ายนะคะเดินเข้ามาในร้านปั๊บนะคะ ก็ทำการประชิดตัวแล้วก็ล็อกคอพนักงานค่ะ จากนั้นก็นำปืนจ่อเพื่อที่จะให้พนักงานนั้นหยิบทองมาใส่ในกระเป๋าให้กับตน ผ่านไปสักพักนะคะ เจ้าของร้านที่อยู่ในร้านออกมาเจอกับคนร้ายนะคะ ก็เกิดการต่อสู้กับคนร้าย คนร้ายเนี่ยมีรูปร่างที่สูงแล้วก็อ้วนค่ะ มีการยื้อแย่งกับเจ้าของร้านด้วยนะคะ คือเขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยมีอุปกรณ์ที่พร้อมเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดีค่ะ มีอุปกรณ์ที่ทำให้เกิดควันด้วยค่ะ แล้วคนร้ายเนี่ยพยายามที่จะเดินอ้อมไปที่ตู้นะคะ เพื่อที่จะไปหยิบทองออกมาค่ะ แต่พอเจ้าของร้านเห็นนะคะ ก็วิ่งเข้ามาสู้ค่ะ ก็ถูกยิงไปที่แขนจนได้รับบาดเจ็บเราลองไปฟังเสียงพนักงานที่อยู่ในร้านกันดูค่ะ
รอบแรกเลยที่เขาเข้ามาหาหนูอ่ะเขาล็อกคออย่างเงี้ยปืนจ่อแล้วให้เข้าไปข้างในค่ะ แล้วก็โยนกระเป๋าใส่ แล้วให้พวกหนูอ่ะหยิบของใส่ในกระเป๋าฟู้ดแพนด้า แล้วคราวนี้เพื่อนหนูก็บอกว่าอย่ายิงพวกหนูพวกหนูไม่รู้เรื่องอะไรพวกหนูเป็นแค่พนักงานเขาก็เลยไม่ยิงแล้วเขาก็บอกว่าผมไม่ยิง
นี่นะคะก็คือคุณดิชทัศน์อาศัยสำรวมค่ะ เจ้าของร้านห้างทองเพชรทองเยาวราชค่ะ คนนี้นะคะได้รับบาดเจ็บถูกยิงเข้าที่แขนนะคะ อาการตอนนี้ปลอดภัยดีแล้วค่ะ ส่วนทองที่คนร้ายได้ไปนะคะ 6 ถาดคาดว่าน้ำหนักมากกว่า 120 บาท ตอนนี้นะคะคิดเป็นมูลค่าประมาณ 3,500,000 บาทค่ะ สำหรับความคืบหน้าของการตามจับคนร้ายรายนี้นะคะ ท่านบังคับการตำรวจภูธรนครราชสีมาระบุว่าพฤติกรรมของคนร้ายรายนี้นะคะ อุกอาจมาก และน่าจะเตรียมการมาเป็นอย่างดี รู้ว่าร้านทองเปิดให้บริการเป็นวันแรก จากที่ปิดไปนานนะคะ มีการเอาปืนมาระเบิดควันมาและมีการสวมชุดพนักงานสีชมพู เพื่อที่จะอำพรางตัวเองนะคะ ขณะนี้ชุดสืบสวนทั้งของภูธรจังหวัดและภูธรสภ.ปากช่อง ยังคงติดตามคนร้ายอย่างเต็มกำลังค่ะ โอ้โห เปิดวันแรกก็โดนเลยนะคะ อุกอาจมากจริงๆ ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวเย็นไทยรัฐสัปดาห์นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่วันจันทร์กับข่าวเย็นไทยรัฐ เวลา 16:30 น.วันนี้ดิฉันขวัญฤดีใจมนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย PBS ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ซึ่งตรงกับวันที่ 2 กันยายน 2564 คณะท่านนายเวียนชวนฟุก ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม กรุงฮานอย ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยที่สมบูรณ์ แข็งแรง และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งขอให้ประเทศประชาชนชาวเวียดนามประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสองกระชับแน่นแฟ้นและเจริญงอกงามด้วยความเข้าใจอันดีและความช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดมา ข้าพเจ้าเชื่อมั่นอย่างแน่นแท้ว่าประเทศของเราทั้งสองจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นเพื่อสร้างเสริมโอกาสใหม่ๆในการพัฒนาความร่วมมือระหว่างกันในทุกระดับทั้งระดับประชาชน ทวิภาคี และประชาคมอาเซียนให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับมาพบกับคุณวชิระนะคะ ส่วนดิฉันขวัญฤดี ใจมนต์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ